ยกถังน้ำมัน ดำไหม ไปดู อันนี้รื้อลงมาแล้วครับนี่เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ถอดฝาถังแล้ว ไอ้น้องยก วันนี้ใช้ลูกกระจอกในการถอดฝาถัง <laughs> ดูไปพร้อมๆกันเลย เชียวเอฟ อือหือ อื้อหือ นี่อยู่ในถังนะครับเนี่ย ล้างทำความสะอาดไป สักครู่ อืมปัญหานี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ปั๊มพังหัวฉีดพังกรองโซล่าตันง่ายรถคันนี้สามแสนก็โลแล้วนะ อันจริงๆมันต้องยกอยู่ประมาณ แสนถึงแสนห้าก็ต้องยกได้แล้วเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเวลาเราเติมน้ำมันน้ำมันสะอาดจริงหรือเปล่าบางทีปั๊มที่คุณไว้ใจอาจจะไม่สะอาดอย่างที่คุณคิดก็ได้อาจจะเป็นต้นเหตุก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมอย่างว่ามันก็ต้องถอดล้างอ่ะเรามองไม่เห็นหรอกใครจะไปแบบว่าเอ้ยน้องเปิดดูน้ำมันให้พี่หน่อยมันทำไม่ได้ที่ทำได้ไงนอกจากจะเติมใส่แกลลอนแล้วก็เทอีกทีหนึ่งยอมเหนื่อยอ่ะ ไม่มีหรอก โอเคเดี๋ยวยกขึ้น เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าๆอันนี้ก็เอารถลูกค้ามาลองเพราะว่ามีการปรับจูน torque เพิ่มน้ำมันช่วงท้ายด้วยนิดหน่อยลูกค้าคนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะครับเวลาเขามีปัญหาเรื่องเครื่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาให้ผมทำตลอด อันนี้ก็เอามาลองเป็นพอสังเขปนะครับไม่ได้ลองหวือหวาอะไรมากมายอืมอาจจะมืดๆหน่อยนะเพราะแฟลชแบตหมดไปแล้ว <laughs> รถคันนี้เดินอินเตอร์มาปกติเดินอินเตอร์มาจะรอรอบแต่คันนี้ไม่รอรอบนะครับผมจูนปรับจูนไว้ให้ใหม่อินเตอร์เป็นอินเตอร์สามนิ้วใหญ่ๆ เอาเรื่องคันนี้เทอร์โบเดิมนะเดี๋ยวเวลาเหยียบอ่ะมันจะมีเสียง surge เวลายกคันเร่งอ่ะเดี๋ยวลองเหยียบให้ฟังดูนะลองสังเกตฟังดูนะ ไง ไง <laughs> เล้าใจจริงๆ ถ้าใครจะสนใจทำรถหรือซ่อมรถรถมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ครับโตต้าอีซูนิสสันมิตซูอะไรเงี้ยติดต่อเข้ามาได้ยินดีให้บริการลองทักเข้ามาก่อนก็ได้ครับว่าอ่าปัญหามันเกิดจากอะไร ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้อู่ชั้นต้นด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย